หนูยิ้มหนูแย้มชัดๆเลยเนี่ยฝาแฝดเนี่ยกล่องไหนคะ
กล่องกลาง
ป้าซื้อยกกล่องเลยเหรอ
yimyam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มยังอยู่ที่จีนนะคะ คลิปนี้จะมาตามล่าหา Art Toys ที่ POP MART กันนะคะ แม่ปุ๋ยมาที่ถนนคนเดินไปจิงลู่นะคะ
ไกลเลยป๊อป
เขาบอกว่าที่ห้างเนี้ยมี POP MART อุ้ยจริงเห็นแต่ไกลเลย ที่ห้างนี่เลย TeeMal หุยแม่ปุ๋ยคิดว่าอยู่ชั้นอื่นหุยหนูยิ้มรอคอยมันนานแสนนานใช่ไหม
Yes.
โอเค ไปลุยกันเลย เจอแล้วนะคะนี่เลย เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ
Let's go.
ยิ้มแย้มมีเทเลทับบี้ด้วยนะเตรู้จักไหม
จากตอนเด็กๆเด็กๆยังชอบดูนี่
เอ้ยโอ้ยน่ารักยิ้มแย้ม ใช่ตอนเด็กหนูยิ้มหนูแย้มชอบมาก โอ้ยเจ้าหญิงช้างเอ๋อ
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้พูดไปเรื่อยอ่ะโอ้ยเหมือนอันนี้อะไรนะ Power Parker อันนี้ก็น่ารักนะโอ้ยอันนี้ก็น่ารัก
อันนี้เป็นเหมือนงานไม้
หนูแย้มแม่ปุ๋ยชอบอันนี้หนูแย้มน่ารัก
เอ๊ะ
แต่นี้ก็น่ารักน่าเก็บนะยิ้มแย้มดูสุ่มเล็กๆน่ารัก หนูยิ้มหนูยิ้มอยากได้ตัวไหน คิดว่าอยากตัวเองอยากได้ตัวไหนตัวไหน
อยากได้ตัวนี้
อยากได้แบบถือแก้วตรงนี้เหรอคะแล้วตัวเองเอากล่องไหนคะ
กล่องกลาง
<laughs> กล่องตรงกลางเหรอหนูแย้ม
เสียอะไรสักอย่าง
เฮ้ยหนูแย้มอยากได้ตัวไหนคะ
ตัวไหนก็ได้ชอบอันนี้เหมือนกัน
ได้แล้วนะคนละหนึ่งกล่องนะ พี่มีตะกร้าให้หรือเปล่าคะ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ถ้าไม่มีก็ใส่เป๋า
สาขาตรงนี้นะคะของคนข้างเยอะ ดูสิยังเต็มเต็มอ่ะพี่เขาเติมของตลอดยิ้มแย้ม น่ารักจังเลย
ยังได้สองอันแล้ว
ไหน
เอาไหนก็มาไหน
เอ้ยแล้วเนี่ยกลุ่มตัวเนี้ยหนูแย้มชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้เหมือนกันแบบสวยหมดอ่ะ
โอ้ยน่ารักโอ้ยเจ้าหญิงดิสนีย์ก็มีแต่ตรงเนี้ยน่ารัก เนี่ยน่ารัก แม่ปุ๋ยอยากได้ตัวนี้จังเลยอ่ะจาก
นี่
เดือนไหนคะคืออันนี้เหรอ
แม่ปุ๋ยก็ซื้อด้วยสิ
เอาหนึ่งอันหลับตาหลับตาสุ่ม เอานี้ละกัน
ยังไม่อยาก
เฮ้ยนี่นะนี่นะนี่นะคือไหนไม่รู้อ่ะโอ้ยข้างหน้าก็น่ารักหนูยิ้มหนูแย้มต้องชอบแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักกว่าอุ้ยอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยอยากเปลี่ยน <laughs> แม่ปุ๋ยไปเจอตัวข้างหน้านี่น่ารักมากมาดูแล้วเอ้ย น่ารักมาก โอเค นี่ยังชอบแน่เลย
บางอันดูดีๆอาจจะเอามากกว่าหนึ่งอันก็ได้
ฮะ
อาจจะเอามากกว่าหนึ่งอันก็ได้บาง
เปิดได้ตัวอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออฮะ
อุ้ยฝาแฝดก็มีนะ หนูยิ้มหนูแย้มชัดๆเลยเนี่ยฝาแฝดเนี่ย
ได้ฝาแฝด
อ่ะป้าเลือกสุ่มเลยอ่ะป้าหนึ่งกล่อง
เอาไหนคะ
ซื้ออะป้าอยากได้ฝาแฝดนี่
อ่ะป้าสุ่มเลย
ยิ้มชอบหยิบตรงกลางระหว่างอะไรแบบนี้
นี่เอานี่เลยป้าซื้อนี่ป้าซื้อ
ฮะ
อย่างนี้เลย
ฮะ
ป๋าซื้อยกกล่องเลยเหรอ
อย่างนี้เลย
โอ้ my god ก็เป็นตัวแทนของลูกสาวไงอุ้ยน่ารักมาก มันดูคุ้มมากเลยอะยิ้มแย้ม
ยิ้มเอากล่อง โอ้ย
79หยวนก็คือมันคุ้มมากเลย
นี่ เอากล่องให้มันแหว่งไปเลย
เอานี้เหรอ มาดูกันก่อนค่ะว่าแต่ละคนได้กี่กล่อง
พอแล้วไหม
อันนี้คือของหนูยิ้มนะคะ
1 2 3 4 5 5
5กล่อง มาดูกันค่ะหนูแย้มได้กี่กล่องละหนูแย้มลองนับดูซิได้กี่กล่องหนึ่ง
6 ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เธอซื้อกี่กล่องเนี่ย 6ไง
โอ้โห ถ้าเทียบกันแล้วเกือบซื้อยกกล่องเลยนะ ยกลังอะ
ปาก็หยิบเป็นกล่อง
แค่ดีนะ
อยากได้ไอ้ตัวเนี้ยอยากได้ไอ้ตัวนี้
คิด ไปอะเอาเป็นกล่อง
ป้าซื้อยกลังยกกล่องเลยจบ
อย่าซื้อยกรางฟ้า สุดท้ายมันก็แค่ตั้งวางโต๊ะเฉยๆ
น้อง แต่ดูของตัวเองสิ
ไหนๆทุกยกชูเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
หนูยิ้มได้กี่กล่อง6เหมือนกันพ่อบอมล่ะ1 ลัง
ได้กล่องเดียว
แต่ข้างในมี9กล่อง
กล่องเดียวแต่ข้างในมี9 กล่องค่ะ
กล่องใหญ่
อันนี้ซื้อครั้งแรกไม่เคยซื้อพอดีว่ามันน่ามันเป็นฝาแฝดเฉยๆเหมือนของยิ้มแย้มก็เลยซื้อแต่จริงๆไม่เคยเล่นนะ
พ่อบอม ก็ไม่รู้นะคะแต่เผอิญว่ามาสะดุดตาตรงนี้ เป็นทวินเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็เลยซื้อยกกล่องใหญ่แบบนี้มี9กล่องเล็กนะคะจ่ายเงินแล้วนะคะหนูยิ้มซื้อไปกี่หยวน
20-30 หยวนลดไป 100อ่ะ
21 424 หยวน
424หยวน
อ่าฮะ
กี่กล่องคะ
6 กล่องป้าซื้อพ่อบอมซื้อให้1
6 กล่องโห
กล่อง
หนูยิ้มก็6กล่องเหมือนกันเหรอคะและนี่พ่อบอม1กล่องใหญ่ นี่สำหรับใครนะคะที่อยากมาก็สามารถมาได้นะคะอยู่ที่ห้าง TeeMal เดินประตูเข้าน่ะตรงนู้นนะคะคือทางเข้าเดินเข้ามาก็จะเจอ POP MART ตรงนี้เลย ของเยอะค่ะคนไม่เยอะด้วยงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย